กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถสวยไม่มีชนนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังใช้งานได้ดีค่ะทุกท่าน ทรงดีไปแต่งซิ่งได้สบายนะคะ และเครื่องยนต์ก็ประหยัดมากๆเหมือนกัน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ Chevrolet Colorado รถกระบะไฟตา 2 ชั้นปี 05 ลงแม็กเรียบร้อยค่ะ ราคา 109,000 บาททุกท่าน เครื่องเกียร์ดีนะคะ ขับขี่วิ่งได้ปกติ ทรงสวยค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ เอกสารมีครบเลยค่ะ เลขไมล์ 219,000 กิโลเมตร รถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดาใช้งานวิ่งขับขี่ได้ปกติ สนใจรถคันนี้พิกัดดูรถได้แถวศรีนครินทร์ค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรคุยสอบถามโดยตรงด้วยตนเอง นัดหมายล่วงหน้านะคะสำหรับการเดินทางไปดูตัวจริงค่ะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของตัวท่านนะคะ สวัสดีค่ะ